โอ้โห จบเกมพี่ครับเล่นต่อผมให้ตังค์
นี่นะครับความโหดของเขาตุ้ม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 
โอ้สุดยอดมากเลยครับโอ้นี่
โอ้โหไม่ลงเลยจริงตุ้มตุ้มตุ้ม
ที่นี่คือ MBK
นี่นี่
เขายังกล้าทำอีกนะครับ
นี่เขาต้องไปลงรายการต้องสามแน่เลยโอ้ยิงตุ้ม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 โอ้โหยิง
ดูครับฝรั่งปื้ม
โอ้โหยิงไม่ยั้งยิงโอ้โหยิง
โอ้ นี่มันนักรบแห่งโรมัน โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโดนยิง
เอ้ย
โอ้ระวังครับระวัง
โอ้ยโอ้ย ปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดปาระเบิดเออเออหลบหลบหลบก่อน โอ้โหมีเหลมาดู
แม่งถอดเสื้อด้วยวะ
โอ้ใส่แว่นก่อนครับเหนื่อย
พี่ครับโหดมากครับ
โอ้ยิงแล้วยิงแล้วเออผมฟังผมผม
กท
สักเตด
กรุงเทพคริสเตียนวะ
จบแล้วครับจบแล้ว
ยัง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 
มาไปกันต่อที่ด่านต่อเปิดประตูโอ้โหยิงครับ เพียงโอ้โหยิงไปนัดแรกโอ้โหยิงแล้วนะลบลบนุ่ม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 
โอ้โหกทนี่ย่อจากอะไรนะสวนกุหลาบเอ้ยไม่ใช่กรุงเทพคริสเตียนเหรอ
โอ้โห ไม่รู้อ่ะ
ดีนะไม่ใช่จค
โอ้มีการทักษะการก้มแล้วก็ยิงแล้วว้าวยิง
โอ้ระวังระวังมันจะยิงแล้ว โอ้โหอย่าปืนโอ้คุยกับเพื่อนกันคุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนด้วยครับ
คุยกับเพื่อน อ๋ออ๋ออ๋อเออเร็วเร็วรีบเข้ามากันได้เร็วเร็ว
อย่าอย่าเออท่านยิงแล้วครับ
ระวังพวกระวังระวัง โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้โหใส่ลำกล้องก่อน <laughs> นู่นครับนู่นครับนู่นครับมีคน ตูมา
มีคน ยิงมาแล้วครับยิงแล้ว
โอ้โห
โอ้ยิงไม่ยั้งโอ้โหจบแล้วครับ
อะไรมันจะโหดขนาดนั้นนี่ครับ
โอ้ตากล้องเมื่อยเหลือเกิน
โอ้โหวิ่งวิ่งหลบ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  นานจัดอีกหนึ่งดอก
อ่าจะเปิดมาแล้วเปิดประตูเรามาเปิดประตู
เปิดแล้วครับ
ยิงมาแล้วยิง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 ย่อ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 โอ้โหมีหลบหลบหลบครับหลบหลบ กลับมาแล้วครับกลับมาเล่นต่อโอ้โห
ยิงพี่แก
ย่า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 
โหดไปไหนอ่ะ โอ้โห
ย่าเออเออ
ตอนนี้มีไส้ศึกจะมายิงแล้วครับ
กู กูยังเหนื่อยแทนเลยครับ
ไอ้ภาพ
ยิงไปแล้วโอ้หลบซ้าย ดูดู โอ้โห
ระวัง
กูมัน
โอ้โหหลบระเบิด
โอ้เฮีย
โอ้โหระวังครับพี่ระวังระวัง
ลงไปแล้ว
โอ้โหหล่อจริงครับ
โอ้อ่า
นี่มันพี่โดมปกรณ์ลำ
นี่มันไม่โดนปะการังเฮ้ยปะการังเออ
เอ้ย เคยรักโลกเอ้ย โอ้ยิงไปหนึ่ง
ลงไปได้ยิงยิงยิงโอ้ยโดนยิงแล้วครับโอ้โหตอนนี้สาหัสสาหัส
ยิงไปสอง โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
กลับมาที่เลยย่าย่าย่า
ผมอยากจะรู้จริงๆเขาเป็นผู้ใดโอ้โห
เอ
สุดยอดครับดีดีประตู
อ เออย่าโอ้ ผู้คนคนนี้เขาเป็นใครครับ
บุรินบุริน บุริน
บุลิน มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดนะอย่างนี้มาแล้วว้าวโอ้โอ้
โอ้ยิงไปแล้วครับ โอ้โห
โอ้โห
น่ากลัวมาก
ผมยังเหนื่อยแทนนะครับโอ้โหนี่เป็นสงครามที่ไม่รู้จักจบจากสิ้น
โอ้ระวังครับระวัง
อย่ายิงมาแล้ว ระวังครับซ้ายซ้ายซ้ายมีไอ้ตามมันช่วยกูพากหน่อยดิ
เหนื่อยอ่ะภาคกันเหนื่อย
ตามมันช่วยกูพากหน่อย
ไม่เล่นทัวร์
คนโต๊ะเต็ม โดนลมพายุครับตอนนี้
โอ้ระวังครับระวังครับระวัง
โดนลมโดนลมพายุโดนลมพายุ เหนื่อยแต่ก็สนแต่ก็สนอย่าอย่าอย่า โอ้ยิงอยู่เกือบว้าวว้าวว้า
อยู่ เรียบยึดเตียง
ถ้ากูอยู่โรงเรียนนี้กูยังไม่มาที่นี่ บุคคลคนนี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้
โอ้ คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน
โอ้ทิ้งปืน
โอ้ยบาลูก้าไอ้เหี้ยนี่มัน เฮ้ยบาลูก้าเหรอ
เขาเรายิงเรายิงมันตรงกล้ามาแล้วไม่โดนโอ้โหแม่นจริงๆครับ โอ้โห
ว่าไม่เล่นทุกวันแน่เลย
ไม่โดน ยิงไปแล้ว
เมื่อกี้มีคนเอาปืนตรงนู้นมายิงกันด้วย
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู โอ้เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานครับโอ้โหสุดยอด
แว่นหลุดครับแว่นหลุด ธรรมดาที่ไหนไอ้เหี้ย
โอ้โหเรามาสัมภาษณ์คนดูกันนะครับเป็นไงบ้างครับคุณตั้ม
สุดยอดจริงๆครับไม่เคยดูเหี้ยอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
เป็นไงบ้างครับคุณเต้ย
ผมชอบเขามาก
เป็นไงบ้างครับคุณแชมป์
เขาสุดยอดมากนะครับ
เป็นไงบ้างบุรินทร์สุดยอด
โอ้ผิวแตก
เฮ้ยแชมป์อย่าบัง
ดีใจนะ
เย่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 
ไหน แป๊บหนึ่งดู
โอ้
แม่งหยอดไปกี่พันแล้ววะเนี่ย
โอ้เป็นการต่อสู้ที่ยาวนานและดุเดือด
โอ้ โอ้โหลดโหลดโหลด แป๊บนึงแม่งหาย
โอ้โห
เย้แม่งเคลียร์ร้อยเปอร์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งชำนาญทางว่ะ
โอ้เป็นการแข่งขันที่สุดยอดมาก
โอ้โห อะต่อ mission สอง
เฮ้ยฟังถือหน่อยดิ เฮ้ย โอ้โหนี่เขานอนพักครับเขานอนพัก เขานอนอยู่ในเครื่องบินครับเขานอนอยู่ในเครื่องบิน
เออไว้เหี้ย
เฮ้ยถือดิถือดิเฮ้ย
นี่คือการพักจากการรบดูปากดูปากดูปาก ตัวสั่นตัวสั่น เดินไปชนดิ พุ่งเข้าไป
เฮ้ยใจเย็นด้วยโอ้เขากำลังนอนพักในบนเครื่องบินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เครื่องบินเครื่องบินหมูเลย
ใช่ เอาละเพื่อนเรียกแล้วครับเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกแล้วเขาก็หยิบปืนขึ้นมาต่อ
เย็ด
เขากำลังวิ่งไปแล้ว
นี่ฝรั่งเห็นฝรั่งยังชอบอ่ะนี่คือของแปลกจากเมืองไทย
<laughs> อะไรนะครับเต้ยนี่คือของแปลกจากเมืองไทยใช่ครับ
โอ้โห ลิงหรือเปล่าโอ้โห
เย้
ย่างก้าวเข้า
หลบแล้วครับเขาหลบเขาหลบเขาคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์อย่าอย่าบ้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 า
ว่าโตขึ้นเป็นพวก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พวกแบบคอนโด เอฟ บี ไอ แน่เลยวะคอนโด
ที่นี่คือที่ MBK ขอย้ำ MBK ไม่ใช่ที่บ้านใครนะครับ
กท สามสองสี่ศูนย์เก้าครับ
ยิงไปแล้วโอ้โหยิงยิงยาวยาววะหลบเขาหลบเขาหลบเขาหลบ
โอ้โห เอาพี่ยิงคนขับแล้วใครจะขับอ่ะ มันไม่ได้ยิงคนขับ เอา
เขาเล็งแล้วเขาเล็งเขายิงเขายิงหลบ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 เขายิงเขายิงแล้วครับเขากำลังยิง
โคตรเถื่อน เย็ดแม่ เอกสารกระจาย
ตอนนี้เขากำลังโทรศัพท์คุยกับเอ่อใครก็ไม่รู้
เอาให้ตบมือ
ขอเสียงกรี๊ดให้เขาดังๆครับเฮ้ย โอ้หลบเขาหลบเขาหลบยิงยิงอย่าปังปุงปุงอย่าเย่อย่าเออ
เออเพื่อนมันยืนอยู่ไม่กดอาย ไอเนี่ยอีกไม่นานคงได้อยู่ใน YouTube อ่ะ นี่ครับเจอกันใน YouTube
พ่อบอกไปแล้วปืนไปที่
พ่อหยิบปืนฝั่งนู้นพ่อหยิบปืนฝั่งนู้นยิงกัน
ปุ้งปุ้งเบา
มึงเจอกู
หยิบเหรียญไว้หยอดแล้วไปเล่นกับเขาดิ
โหหล่อเลยเว้ย
หล่อ ยิงไปแล้วครับโอ้โหเป็นการยิงที่โอ้โหเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อเหนื่อยเหนื่อย มาแล้วยิงยิงยิงเยอะยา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 
แม่งเล่นกันนานแล้วเว้ย
ไม่รู้
แถมเหนือบ้างดิ
ยังไม่รู้ยังไม่ออก
เพื่อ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 
เขาคือคนดังแห่งประเทศไทย
เขาคือบุคคลที่โลกเรียกว่าไอ้บ้า
MBK ไม่มีที่ไหนต้องที่ MBK
ขอย้ำอีกครั้งที่นี่คือที่ MK เฮ้ยไม่ใช่ MBK
โอ้โห มีแพนด้าทะเลาะกัน
อย่าอย่านี่คือการต่อยมวยปั้มในเรื่องยิงปืน
เออเหี้ยแม่งหยอดไปเป็นพันแล้วแน่เลยวะ
ถือดิถือดิ
ว่ามึงซื้อ เฮ้ย
คนเตรียมอุดมถ่ายกอโท
ผมว่ามึงซื้อเครื่องกลับไปเล่นที่บ้านเลยดีกว่าไหมครับ
แม่งหยอดไปเกือบพันแล้วเนี่ย
เล่นเก่งขนาดนี้
เล่นมึง mission สอง พันผู้รู้ลู่ทางทั้งหมดนะครับ
ครับลูกนี้ เล็งเล็งยิงอย่างแม่น ยังไม่ยิงเลยว่ะ
headshot เลยครับ
เอาเหรอ
โอ้โห เขาช่วยคนอื่นได้หมดเลยครับ
ไม่ยิงตัวประกันเลยว่ะ
เฮียยิงโคตรเร็วอ่ะ นี่ยิงโคตรเร็วอ่ะ
จำได้ไอ้เหี้ย
เขาไปยิงตัวประกันเลยอ่ะ
แม่งเหมือนคนใช้โปรล็อกหัว
เออโคตรไกลไปอยู่อีก
โอ้ตอนนี้เขากำลังจะมาช่วยตัวประกัน แล้วเจ๊โอ้เขาทำเสร็จอีกแล้วเย่
มันต้องเป็นหมีแพนด้าเลยวะ
โชว์นิ้วโอ้โห โอ้ดูหน้าเคนโดครับเคนโดเคนโดอาการดีครับ
โอ้
โอ้ เย้ เฮ้ยมือใคร โอ้ผมมีคำถามจะถามเขาครับ
แม่งอย่างกับดาราซูเปอร์สตาร์ดูคนดูสิครับเต็มไปหมดเลย
มึงเหนื่อยไหม โอ้โหนี่ขอย้ำอีกที
คนดู
ที่นี่คือ เอ็ม บีเค
เฮ้ยเฮ้ย
ที่นี่คือที่ MBK ครับ MBK
เฮ้ ย
วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด
MBK นะครับขอย้ำขอย้ำ
เฮ้
ถอดแว่นแล้วครับเขา
ย
เป็นวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าห้าหกนะครับ
ถอดแว่นแล้วเขาถอดแว่นแล้ว
วันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราแล้วครับสิบเอ็ดมกรา
ปีนี้เป็นวันที่อะไรพรุ่งนี้เออวันเสาร์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์
พรุ่งนี้วันเด็กครับ เออพรุ่งวันเด็กเราไปไหนกันดีวะ
ใช่ไหมครับคน
เอาดูหน้าคนถ่ายครับดูหน้าคนถ่าย
ไม่รอเลย
หน้ามันตูดแดงไหมครับ
เดี๋ยวจะรับเรื่องทอครับพิธีกรตั้ม
เอ้ย
กิติสิงหาปัตย์รายงาน
ครับไปนี่อย่าสิ
เฮ้ย
สามสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย
อ้าวคุณเคนโดอายจะเดินไปแล้วครับ เย่
วินนิ่งว่ะผมชอบเขามากเลยครับ headshot หมด นั่นแตก
เขาเล่นกระจกแว่นแตกเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ ต่อไปเขาจะยิงจากเกมบ้างกันไปย่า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  เดี๋ยวจะถาม เอาละครับเราจบการสนทนาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ